เออทำเราแค่สองตา
ธรรมดาสองตาวอร์มมือก่อน
จัดไป ขอขวานแบบบึ้มบึ้มอะครับ
ขวานจิบาต้าใช่ไหม
ไม่ครับไม่เอาครับ ขอขวานบรรเทาดีกว่าครับ
แล้ว skin บัตรเทาไม่เคยมี มีแค่ skin นี้ skin เดียว
skin นี้มันเหมือนแบบเด็กข้างถนนแบบพวกไอเนี่ย พวกใช้ชีวิตข้างถนนไม่ใช่ homeless นะ แบบแบบชาวแก๊งอะพูดผิดเดียว พูดอีกทีเป็นแบบพวกชาวแก๊ง
We talk of victory and slaughter.
ชาวแก๊งซิมบับเวอะ
เราแข่งซิมบับเวเฉย
มันโยงมาได้ไงวะนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
Introducing your champion.
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะพี่
อืม
โอ้มีแต่คนมี skin ดีๆทั้งนั้นเลยดูสิ
เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
ลิ้นพันอะอย่าถือสาพี่เลย
ซิกแซดเลยเหรอ
ใช่
Got a good
โดด เลย
why don't you explore over there?
เอาเลย โอเค
ในนอกก็ได้
คนอายุเยอะอยากโอกาส
หนึ่งตี้
สองตี
สองตี้
สามตี สามตี
เอาแม่ง
เอาแม่งบัตรเท้าบัตรเท้าบัตรเท้าตัวเดียวบัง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 ตัว
เฮ้ยเฮียนี่ตัวเดียวนะเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ลุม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 
เดียวบังตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยปืนดีปืนดีปืนดีอยู่นี่ปืนดีอยู่นี่
ลุมลุม ไปมันโมเตบิกเอามันดิ
เอามันดิเอามันดิเอามันดิเอามันเอามันเอามันเอา
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายซ้ำ
ตาย
มันเอามัน
ซ้ำซ้ำ
ตาย
ซ้ำซ้ำซ้ำ finish แม่งเลยก็ได้หยาบแม่งหน่อย เฮ้ย เอาสามตัวหนึ่ง skin สวยไอ้เหี้ยโคตรหยาบเลย
finish จริงนะ finish จริงละ
นี่ปิดประตูด้วยนี่เป็นไงให้เพื่อน finish เอ้ยอยู่
ไปเจ็บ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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นแล้วแล้ว
อยู่ไหนนะ
สี่สิบห้า
อยู่ไหนนะ
ไฟไปแล้วไฟไปแล้วเอาคนละฟัง เอาฟังเขาเลย
<laughs> อะไรวะน่ะกาอากาศเลย <laughs> โคตร
บุกบ้านคนอื่นนะสิ่งที่ไม่ดีนะเด็กๆอย่าหาทำ
โคตรหยาบมันเมื่อกี้
ที่บ้านกูมึงอย่าลงไอ้สัตว์
เฮ้ยออกเทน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 มา
ไม่มีกระสุนไร
กระสุนไรเมียไป
อยู่นี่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 อ้าอ้าอ้า ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยมีคนเจ๊กอ่ะ
ตัวเดียว อยากจะบอกว่ากำลังตกใจเลยเมื่อกี้
สี่สิบสี่พิษแปลกๆไอสัตว์
แปลกจัง Help
โอ้ชัวร์เลยชัวร์เลย เอายาไปสักคนหนึ่ง
เอาม่วงเพื่อน นี่นี่ให้กันเก็บนี่กองไป
Checking full here.
จะใช้ฟินิก
ผมผมไม่มีชิวชิว ชิวเซล
อ่ามีแป๊บนึง
มีเหรอขอสักสองร้อยครับ
มีมีมี
โอเค
เจ็บตัวนึง อุ้ยเจ็บจริง
พี่กันเฟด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 
ไปละเอาไปประตูให้ผมด้วย ฝากประตูผมด้วย
บัตรเท้าล้มบัตรเท้าล้ม
รอก่อนรอก่อน
ปืนนี่มันแรงจริงๆ
คิดมันถมเองปะ
ไม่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 
เจ็บตัวนึง
น็อกอีกหนึ่ง
อยู่ข้างในตัวเดียวตัวเดียวโลบ้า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 
ตัวเดียวนะในบ้าน
โอ้ยหนึ่ง
ไปหลัง
สวย
หลังเข้าอีกทีปะเนี่ย
อีกตี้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 หนึ่ง
อีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยอีกทีหนึ่ง
พี่ผมไหว้นะพี่มึงให้กูพักบ้างไอ้สัส
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ออกก่อนชาวไทยออกเลยออกเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยโมเซมบิกทองไปเล่นไม่ได้
นี่คนนี้
ทุกคนหนีเอาตัวรอด
ทอง
หนีเอาตัวรอด
เหี้ยอะไรวะน่ะ เขานี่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 ได้เขานี่ได้
ไปโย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 
โอ้ย ไปปากันเถอะพี่น้อง
เหี้ยอะไรวะเนี่ยให้กูพักมั่งไอ้สัส
มีใครสนใจโมเซมบิกทองไหมครับ
โอ้
เอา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 โมเสบิกทอง
มาเอามาเอามาเอาโมเซมบิกทองมาเร็ว
โมเสบิกทองหาแรกโมเสบิก
เอาไป
กูไม่โมเสบิกเพื่อน
คอนเทนต์ที่ผ่าน
<laughs> คอนเทนต์ไปไหนวะเนี่ย
อะไรล่ะ
รอเฮียอะไรล่ะไป
อะไรนะฉันขาเป๋ฉันเป็นลูกของบุตร
I bled in the blood
เฮ้ย
ไอสัตว์ให้กูปีนดิเกมเฮีย
กิตี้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  เจ็บสองตัว
เข้าเลือดสามสิบเข้าเลือดสามสิบ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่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 
บนเหรอ บัตรหาเจ็บ
โอเค
บัตรหา
เอา เอาไปเลยพี่เอาเลยเอาให้หมดเอาให้หมด
เจ็บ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 กูด้วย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 
อ้า
โอ้ยกูด้วย เจ็บเจ็บเจ็บก่อผ้าก่อผ้าเจ็บ
เออ
เจ็บกูหมด
คิงแลมโบ้อ่ะเมื่อกี้
เล่น เล่นปืนเล่นปืนขนาดนี้มันไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตพี่
เฮ้ยมาใหม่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 
เอา
พี่ผมขอนะ
กูขาโต
ไอ้สัส โอ้ย เข้ามาเข้ามา
Help Help
ไอพีท
เข้า มันเข้าอย่างกันแรง
ไอ้หุ่นยนต์เฮียเบาๆดิแม่ง โอ้โหทำลายประตูบ้านผมอีก
ไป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 แล้ว
Run for your life ทุก
เฮ้ยไป boxing ring boxing ring boxing ring
ท่าน ทุกท่าน run for your life
สู้ไม่ได้ก็ไปต่อยกับแม่งสู้ไม่ได้ก็ไปต่อยกับมัน
เฮ้ยเราไปเราสู้ได้อยู่แล้ว
ทุกคน หนีเอาชีวิตรอดทุกคน
reset ยังไงเอาไหม reset แล้วอะ
แป๊บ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 
reset เลยอะไรไงอยู่
เฮ้ย มัน
โอ้ย
ไอ
มามันมามัน
เยเยเย
พีเป้าไอพีเป้า
มามันมา มาดิแม่ย้อย ก่อแตกก่อแตกก่อแตกตรงนี้ก่อแตก
น้องตัวนึงบัก บักน้อง
สวย
งัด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 
นี่พี่จีนี่
ก่อแตกตรงนี้ตรงนี้ก่อแตก
ช่วยพี่ช่วยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ประสาทจะน็อกประสาทจะน็อก
เกาะหมดเกาะหมด
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มนึงปั๊มนึงปั๊มก่อน
วสันนอก
รอรอปั๊มก่อน
อ้าอยู่นี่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  เอามัน
พี่ซันพี่ซันเป็ดก่อนพี่ซัน
ศึกหนึ่งหนึ่ง
เอาชัวร์พี่
พีได้พีได้พีได้
โอ้ยไอ้ทุบวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อพี่ ในพี่เจ็บสัตว์ ยังไม่ฟินิกซ์วางฟินิกซ์วางฟินิกซ์
มัน Phoenix มัน Phoenix มัน Phoenix มัน Phoenix
เออเสร็จพอดีเลยสัตว์
เฮ้ยพีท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 
เอาวางกู
เออ
สัตว์ก็มาดิ
เปล่า
เอาดิ
ก็มาดิมีคนกำลังจะตายครับล้มบ่อยเกิน
ผมท่อผมบอกเลย
โมซิบิกสู้ไปตีไม่ได้ไอ้เหี้ย บัตร หวานอยู่ไหน
คอนเทนต์ คอนเทนต์ มี heavy บ้างไหม heavy หมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ ขอหน่อย
ดูมันกาดไปเนี่ย
ยี่สิบนัดเฮียเอ้ยน้ำตาจะไหล
ไอ้เหี้ย วันยัง
ผมแล้ว
เกมอะ
ผมพี่มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราเล่นเล่นกับริวเลยเนี่ยแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนั้นไงที่เราเล่นแรงกันน่ะ
อ๋อเออใช่ใช่
มาไม่หยุด
โดนโถม ใช่ใช่มาไม่หยุดเลยโถมสี่ห้า
เฮีย
อ่ะ
ตีอะพี่
นี่วงแรกเหรอถามนี่คือวงแรกเหรอหืม
เข้าเข้าฝั่งไหนเข้าฝั่งนี้
Boxing Ring ดีกว่า Boxing Ring
นี่วงแรกเหรอ บอกกูทีนี่คือวงแรกใช่ไหม
เดี๋ยวกู reload กระสุนไว้ก่อน ดีปืนกูสี่ดาวไปด้วยกูตีบวกว่าสี่ดาวเลยด้วยกันจะดูถูกไม่ได้เลยเว้ย มึงไม่เห็นมันก็รอหน้าคำมอมเหรอ
โอเค
มึงกูเห็นคนล้มเมื่อกี้ต่อหน้ากูอะ
ไอ้เรื่องเขาเรียกว่าอ่อนให้เว้ย
ก็คือเก็บ
โมแซมบิกทอง
เก็บคิวไว้ให้น้องไงพี่
เดี๋ยวน้องจะไม่ได้เกี่ยวก่อห้าบาทเลยก็ห้าบาทสี่บาท
พี่แซนก็พูดไปเดี๋ยวน้องไม่ได้คิวหกคิวนะ
ลูกบาท เออเป็นไง
เป็นไงล่ะ
ดูเนี่ยโอ้โหเท่กันจริงพวกเราดูเนี่ย
นี่สามคิวเนี่ย
มีมีดูดิมีมีดด้วยอ่ะอืม
ไอ้เหี้ยโคมีดเลย เออเท่จริง
แต่มันมีคนนึงไม่มีขวานนะครับ
อ้าวทำไมลามลามมากูอีกแล้ววะเนี่ย
เออเท่จริงๆเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเรียกร้องว่ะ
แล้วเราก็สนใจว่ะพวกเนี้ย
มีพ่อหนุ่ม มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งทนไม่ไหวเขาตัดสินใจกระทำสิ่งที่ไม่คาดคิด
เล่นบาคาร่าเอาตังค์
เติมซะเลย
บะทวี
กินแล้วพี่
ไม่ดีเว้ย ใจนักเลงอะดีกูเปิดโล่งๆเลย
อยู่นู่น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 
แต่ตัวดึงกลับแล้วกลับแล้ว
ล็อกไปควาย
นี่มาฝั่งไหม นี่นี่ฝั่งนี้ เอาเทนเจ็บเอาเทนเจ็บเอาเทนนำไปแล้ว
เฮ้ยฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีเอ้ยเอาให้อยู่นี่
เอาเอาเทนมา
ล้ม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 
กลับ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 เลยกลับเลยกลับเลย
กลับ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 
เพื่อนมันอยู่ฝั่งเนี้ยเอาเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิ
แป๊บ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 ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ละลายเจ็ดสิบ
ตาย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 
ตาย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 
อีกที่หนึ่งอะ
อยู่โซนนู่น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 
ที่หนึ่งมาที่หนึ่งมา
พอไหมพอไหม
พร้อมพร้อม I'm ready I'm ready
พร้อมพี่ พร้อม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 
I'm ready to go what to suck my มาแล
เอาแม่ง้เอาแม่งออกไปดิ
ว โถม โถมด้วยระเบิด
มันมัน fade มัน fade มัน fade ทุกคนมัน fade มัน fade
เข้าใดเข้าใดไปแล้ววิ่งแล้ว
กอแตกกอแตกจะล้ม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 
เฮ้ยดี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  แปดสิบไปกันช่วยด้วย
มันเข้าในมันเข้าในอ้ายอยู่ด้านใต้กู
อีกแปดสิบของตัวแล้ว
ไม่นะ
โอ้ยชิด
อย่าเฟดโดนไฟ อย่าเฟดโดนไฟเดี๋ยวเป็นหลุมลูกเข็มขึ้นมา
ไม่ไม่เมื่อกี้โดนไฟอยู่แล้ว
เฮ้ยเขาข้ามไฟเหรอเนี่ย
reset reset ทุกคน reset ทุกคน
แน่นอน
reset ทุกคน reset เร็ว มีคนชุบมีคนชุบ
หลวงปู่สันวัดดูยุมีรู้จักเปล่า
มีคนชุบมีคนชุบทุกคนมีคนชุบ เอ้ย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 เคาะจังเลย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
มาเด้มาเด้ร้อยนัดนะมาเด้ คิดว่าผมกลัวป่ะครับ
นี่ขนาดไม่เล่นอาสาเนี่ยบอกถ้าไม่เล่นอาสานะสิ้นชีพกันหมดแล้วบึกอะ
<laughs>
แต่อะไรมันเบา
กระสุนร้อยนัดจะหมดว่ะลืมดูเฮ้ยมันมันบวกกันมันบวกกัน
เอารอเฮียนะ
มันไฟกันมันไฟกัน
กันอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึง อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
นี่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 
เลดเฟดมาเลดเฟดมา
เอาเทเอาเทเจ็บ เข้าดิ โอ้โหเจ็บที่อะไรยิงไม่โดนเลย
จะล้มจะล้มจะล้ม
ขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อน โอ้ยข้างบนมีอีกพิษระวังนะ มีใครมีพิษแบบบ้างวะ
โอ้โอ้โอ้ panic panic ไม่ไหวแล้ว
พี่พี่ไปช่วยแล้ว
พีทน้องรักรอพี่แป๊บ
เวเจ็บเวเจ็บ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่หลังหินเนี่ยหลังหิน
เอาอีกที่หนึ่งเข้าไปแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอาดิเอาดิ
บนสุดข้างบนสุดเลยเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ก็แตกก็แตกก็แตกเขาเลือดสามสาม
กูไม่เล่นแล้วโมซัมบิกไอ้เหี้ย
เฮ้ยโลบ้าโลบ้าโลบ้า
ลงลงทุกคนลง fall back fall back fall back ทุกคนลง easy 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 so easy so easy
โอ้มันจะไม่ easy ได้ไงเล่นปืนอย่างนั้นน่ะมันก็คงเล่นง่ายเลย เฮ้ย mobile mobile ไปได้ไงอ่ะ
ดีมันคว้าของกูมันเอาของก็อยู่ ยิงทิ้งแม่งเลย โอ้โห
ที่ครับที่ที่ของมันแตกแล้วที่ของมันแตกแล้วที่ของมันแตก
ไม่มีของไม่มีของให้เล่น
ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้
แล้วทุกคน ไปไหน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 
มันดู
ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้
ได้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 
คาบของก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงพิษ คาบแม่งเลยหน้าด้านเลยกูอะคาบแล้วนะ
พีทพีทรอก่อนพีทรอก่อนแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนนะ
แต่ถ้าเรารีบขึ้นเราก็ได้พื้นที่เลย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวเฟยตามไป
สแกนดีทีหน่อยพี่
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
ไม่มีจิวเซลไม่มีจิวเซลไม่มีจิวเซล
สแกนอีกทีหน่อยพี่
ต้องการจิวเซลต้องการจิวเซล
ไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียว
อ่ะเดี๋ยวถมเลยถมนี้นี่อะไรกันเนี่ย
ผมดิ
ขึ้นยังไงวะฝั่งเนี้ย
เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ขึ้นเลยขึ้นเลยเอ้าไอ้เหี้ยแม่งไปรวมตัวเพื่อนแล้ว ผมโดนให้ผมโดนให้
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณดู
ไอ้เหี้ยระเบิดติด
โดนมันแบบของ
นอกนะ นอกนะ
โดนโดน
เห็นป่ะเห็นป่ะโล่งๆโดนป่ะโดน
โดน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 
เข้าเลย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 
บ้าเจ็บตัวบ้าเจ็บ ตัวบ้าไฟ
โอ้ยที่ทำไปเปิดไอพีแป้งหน้าดำหมดเลยหน้าดำหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
หน้าดำหน้าดำเขินเขิน
เดี๋ยวบ้าตัวหนึ่ง
โอเค
น่าจะใช่นะ
นี่นี่ เจ็บ เอาก็แตก
มาแล้วมาแล้ว ซันลงมาซันสวย
เอาละกัน อุ้ย
ซันระวัง
เออชุบได้นะชุบได้นะกูอยู่ล่างกูอยู่ล่างกูอยู่ล่าง
อยู่มีมีปอทองมีปอทองมีปอทองยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
ดีดีเดี๋ยวเฟดออกนะเฟดออกนะนี่เฟดออกนะ
โอเคโอเคโอเค สวย
ไม่เอาไม่เฟดจริง
โอ้โห
เหมือนหลังมาเหมือนหลังเหมือนหลังจะมาไม่มาหลังไม่มา
พี่ถอยเล่นตรงนี้ได้นะ เล่นตรงนี้ก่อนนะจะได้ลงเข้าทางเดียว
อยากรู้ศพพี่รันก่อน
รู้เลยรู้เลย ให้ให้การโดมอ่ะ <laughs> รู้
ฮะโดมให้ให้กูโดม
เฮ้ยมางี้มาสแกนดิ
แป๊บแป๊บแป๊บสิบเอ็ดวิสิบเอ็ดวิ
มันมาแล้วมันเอากูแล้ว ไปพี่ชิวไปพี่ชิว
ยัดบ้านดิยัดบ้านยัดบ้าน
สันสันเมาสันเมา นี่อยู่นี่เมาเมาเมา
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่นู่นอยู่นู่น
เอาเอาเอาแม่งเลยเอาดิการฉีกไปการฉีกไปการฉีกไป ฉีกไปฉีกไปค่ะเออ สี่สี่เขาเลยสี่ตัวนึงเราว่าเอางั้นการล้างเขาบ้านหลัง
โลบ้าออก
บ้านเราอยู่
โลบ้าก่อจะแตก โลบ้าก่อแตกเข้าเลือด โลบ้าตาย
ไอ้ดูทุก
พีเค
ไม่มีไม่มีกล่องผมกล่องผม เฮ้ยฟิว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 มาฟิวมา
พร้อม
แป๊บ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 ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
ไม่ไม่มาสู้อยู่ข้างล่างสุด
ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนมาหนึ่ง
เอาดิไปดิไปดิไปดิ
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งทุกคนมาหนึ่ง
ชิวจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
รู้ได้รู้ได้รู้ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รู้ได้ตรงนี้รู้ได้
ทุกคนมาหนึ่ง โอเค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 
ปั๊มกันเต็มยังจ้า
ฟูแล้วจ้า
เต็มแล้ว
ไม่ไม่มันอะ
ข้างล่างเราเนี่ยวางแก้จริง
ข้างล่างเราข้างล่างเรา
จงชิมระเบิดเป้าแป้งของพระเจ้ากันซะ
เสร็จแล้ว
ดูหน่อยครับ
เกาะแตกไปดิเกาะแตกไปดิเกาะแตกไปดิ
การไม่เอานะไม่น้องนะ
ต่อแตกตัวนึงเข้าร้อย
ห้าว ห้าวห้าวจัดห้าวจัดห้าวจัดจัด
เฮ้ยเหี้ยตัวหนึ่ง
เอ้ยพีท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 ระวัง ตีหนึ่งเลยไม่ใช่ตัวหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
พี่ ต้องเคลียร์แล้วงั้นนะไม่งั้นไอ้ตี้มันขึ้นแน่เลย
ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อน
ออกมา
เก้าวิเก้าวิสักอันเตียนะ
คุณพี่เข้าหลังแล้วนอน
ตัว
ตัว
ลงล่างปะลงล่าง
โอเคปล่อยไปแล้วลงแล้วไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
เล่นวงก่อนเล่นวง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตักหลังก็ได้นะ
เอ้า ยังจะ black market อีกเหรอเนี่ยได้เหรอตรงไหนพี่
ได้ได้
เฮ้ย ผมนึกว่าผมว่าผมมีแตกไปแล้วเนี่ย ขอโทษพี่ครับ
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามีมีตัวขึ้นมาตัวนึง
มันจะเฟกขึ้นมาปะไอ้มันเปิดบงขึ้นมาปะ รอมันขึ้นมาก็ได้เพื่อน
มันกลับมันกลับมันกลับมันกลัวมันกลัวมากมันกลัวมาก
เรียกขู่มันอะ พี่ไปดักตรงนู้นเด้ คนหนึ่ง
รอแป๊บนึงพี่
ไปไปไป อยู่ด้านล่างสองตี้อ่ะครบสามสาม
ไปคนเดียวพอแล้วตรงนั้น
เล่น อา สามด้วยดูดีว่ะ เฮ้ยมันเหมือนมีคนมานะ ดูดูไว้พี่ดูไว้
มัน มันขึ้นทางนี้แล้วอะลงขวาแล้ว
การโดนยิงแค่นั้นเองพี่เอาให้รู้เนี่ย
ทันเลยทำไม ไม่ล้มนะเพื่อนไม่เอาไม่ล้มนะ
มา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  finish อยู่ finish อยู่
ถ้าเราอยู่ตรงนี้คือตายเลยเนี่ยถ้าถ้าอยู่เนี่ยมันต้องเลือกสองฝั่งอะว่าวงจะอยู่กับใครอะ
นี่ไม่น่าขึ้นละ
ชิบหายแล้ววง
มันโดนจีมันโดนจี
มีบอลท่อ
โอเคพี่พี่ซัน
ไอ้ตรงนี้อยู่ได้นะเว้ยพีท แล้วก็พอรอพอท่อเล่นก็ได้เนี่ยยืนแล้วแบบพอท่อออกพุ่งไปอ่ะ
อ่าได้ได้
ก่อแตกตอนนั้นก่อแตกตอนนั้นก่อแตก
แล้วนี่มันไม่คิดจะบวกกันเหรอวะ
ต้องรอต้องรอต้องรอ
ไม่มีระเบิดเลย
พยายามอยู่
ไม่มันมันอะทีมมัน
ไม่มันมันก็พยายามบอกกันอยู่พี่จะกระสุนอะไรจะหมด
อ่ะนี่หลัง ร้อยยี่
ก่อแตกเข้าเลือดรอเข้าเลือดสิบเข้าเลือดสิบ
สแกนใหม่ดิสแกนทางว่าไง
รอรอแปดวิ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 
โอเคเรายิงกับมันไม่ได้แต่มันยิงด้วยกันได้นะ
ไปเอากระสุนมาหนึ่งไปมาเก็ตยังอยู่หรือเปล่านะ
อยู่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 
เดี๋ยวไปเก็บกระสุนให้พี่
เขาเลือดเขาเลือดเหมือนเหมือนเกาะเหมือนชิวมันเลี้ยว ชิวมันเร็วแล้วนะ
มาการ
วงบีบแล้วทุกคน
โดดเราโดดได้นะไอ้พีทโดดไปเล่นหลังกำแพงตรงที่ขึ้นมา
ใช่ใช่
ตรงนี้เหรอ
เออ แล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นเอาอ่ะ
รอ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 
มีโดมไอ้มีนั้นปะล่ะ
ตอนนั้นตีหนึ่ง
ก็อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้พี่
หินนี่ก็อยู่ได้เนี่ยหินอยู่ได้
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้ก่อน
หินอยู่ได้นะ
อ้าวใช่เหรอแน่ใจ
หินอยู่ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปเล่นก่อนนะอันนี้กูเปิดตัวเปิดใจเลย
ไปด้วยไปด้วย
เอาลงมาแล้วเหมือนกัน
ก็มาดิครับกูอยู่ข้างบนนะพีท
โดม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  มันยิงฟรีมันยิงฟรีตรงนู้นยิงฟรีเราต้องวิ่งเข้าไปบวกตีข้างในอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าเท่าหน่อยพี่เข้าเท่าหน่อยเข้าเท่าหน่อย
ว่าบนเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ เร็วเร็วพี่ เอ้าอยู่บนได้ด้วยว่ะ what the fuck ดูได้จริงปะเนี่ย โอ้โห position ดีไปเลย
อุ้ยเดินไม่ได้เลย
โอ้โอ้โอ้ย
ขับลงไปขับไปขับไป อีกที่หนึ่งอยู่นู่นนะยิงได้ปะ
ใช่ใช่ตรงนั้นตรงนั้นมันยิงฟรีมันยิงเราฟรีนะระวัง
ต้องตีระวังนะ
Calling upon nature's strength.
ผมว่ามันต้องโดมว่ะ ก็มันไม่ยิงพี่ซันเลยเหรอเฮ้ย
อยู่สามโก้ วิ่งเล่นเลย อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ชั้นล่างเรามี ยิงได้ยิงได้ยิงได้ฟรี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 
หกสิบตัวนึง
ต้องเอาตีล่างก่อน มีแก๊สด้านล่างตีล่างมีแก๊ส
เตรียมเล่นเลยต้องเล่นแล้วล่ะ
วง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 ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
หายพี่ก่อน
Taking a moment to recharge my shields.
วู้ฮู้
ตรงเนี้ยคืออยู่ได้ตรงเนี้ยอยู่ได้
วู้ฮู้แต่ไม่มีโดมมาเลย ไม่ได้ว่ามันตีแล้วมันจะตีก็รอรอรอเดี๋ยวโดดไปที่หลังเรา
ปล่อยมันตีปล่อยมันตีปล่อยมันตี
โดดระวังตกด้วยนะดูด้วยนะ ก็คือต้องวิ่งไปตรงเนี้ย
ออกมาแล้ว
เข้าเลือดเข้าเลือด
ต่อแตกคนนึงเขาเลือด
ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เลือดเขาเลือดทั้งนั้นเลยตรงนั้นอะ
สวย
เดี๋ยวน็อก
เลยจะล้มเลยจะล้ม
ดรอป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 
ล้มหนึ่งน็อกน็อกหนึ่ง ตับตับตับ
ฟิวเจ็บฟิวเจ็บฟิวเจ็บ
เจ็บเจ็บโอ้ยเฮ้ยโดนฝั่งไหนยิงวะ เอาคนละตัวเลยเนี่ย การไปพลิกไปกองข้างหลังได้นะ
ชนะชนะ
เออ เว้ยมึงไม่พิธีมันวางกูตายเลยโอ้
เอาไปก่อนไปก่อนพี่พี่พี่อย่ามาฆ่าพี่อย่ามาฆ่าทำให้มันทรมาน
โอ้
ทรมาน <laughs>
อุ้ยเกือบได้ค้อนสี่
มีคน
ทรมาน
พันไอ้เหี้ย
มีคนมาตายที่นี่
<laughs>
ตายของมึงบนจริงเด่น
ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยรอบนี้
You are the Apex Champions.
ยืนนานสุดแล้ว
ไอ้เหี้ย
บอกตรงท้อ
สิบเอ็ดคิว
ได้เท่าไหร่พี่ดับเบิล
สามพันสามพันหกไอ้เหี้ยขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะครับ
สอง สองพันเกือบได้คนสี่พัน
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแซดแมน
พี่ ไป
ที วี ด้วยนะครับ ใครเรียกร้องคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เออ
จะมาทำตามให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ